สวัสดีครับ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi ครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวตู้เย็น Hitachi French Bottom Freezer Series รุ่น R W B สี่เจ็ดศูนย์ P E ความจุ สิบหกจุดสี่ คิว และ R W B สี่หนึ่งศูนย์ P E ความจุ สิบสี่จุดเจ็ด คิว เป็นตู้เย็นที่มีช่องแช่แข็งอยู่ด้านล่างแบบ สาม ประตูครับ ตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายครับ การที่มีช่องแช่เย็น ซึ่งเป็นช่องที่เราใช้งานบ่อยๆอยู่ด้านบนนะครับทำให้คุณสามารถเข้าถึงและมองเห็นอาหารในตู้เย็นได้โดยที่คุณไม่ต้องก้มครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณนะครับสามารถนำอาหารเข้าออกจากตู้เย็นได้อย่างง่ายดายครับ ประตูของตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้นะครับผลิตจาก Temper Glass ซึ่งเป็นวัสดุที่คงทนต่อการใช้งานปกติ รวมถึงแรงกระแทกที่เกิดจากการเช็ดทำความสะอาดครับ ให้ความสวยงาม เช็ดทำความสะอาดก็ง่าย และยังเป็นวัสดุที่ไร้สนิมครับ ตู้เย็น Hitachi French Bottom Freezer Series ถูกออกแบบมาให้ใช้พื้นที่ในการเปิดประตูน้อยกว่าตู้เย็นทั่วไปครับทำให้คุณสามารถ built-in ได้อย่างลงตัวในพื้นที่ที่จำกัด แถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับ มีให้เลือก สอง สีนะครับ ได้แก่สี Glass Black เท่ขรึมเพิ่มความโมเดิร์นให้กับบ้านของคุณ และสี Glass Brown โดดเด่นน่าสนใจครับ ขนาดของรุ่นความจุ สิบหกจุดสี่ คิว มีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด และความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรครับ ส่วนในรุ่นที่มีความจุ สิบสี่จุดเจ็ด คิว นะครับ จะมีความกว้างต่างกันเพียงเล็กน้อยครับ สำหรับการติดตั้งตู้เย็น ควรมีพื้นที่ห่างจากผนังเพื่อระบายความร้อน และอย่าลืมเผื่อพื้นที่สำหรับเปิดประตูด้านซ้ายและขวาด้วยนะครับ ตู้เย็นฮิตาชิ สอง ประตูทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับได้รับการรับรองด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ซึ่งจะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าตู้เย็นสวยๆแบบนี้จะช่วยบ้านคุณประหยัดไฟได้อย่างแน่นอนครับ ด้วยเทคโนโลยีการประหยัดไฟจากตู้เย็นฮิตาชินะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์หรือระบบพัดลมคู่ Dual Fan Cooling ซึ่งทำให้ตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้นะครับสามารถประหยัดพลังงานได้ดีกว่าตู้เย็นทั่วไปครับ และที่สำคัญนะครับคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์จากฮิตาชิมีระบบ Stabilizer ฟรีรองรับกระแสไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปจนถึง สามร้อย โวลต์ นั่นแปลว่าหากมีเหตุการณ์ไฟตกไฟกระชาก ในช่วงกระแสไฟดังกล่าว จะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อคอมเพรสเซอร์ของเรา และไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องควบคุมแรงดันไฟฟ้าอีกด้วยครับ นอกจากคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้ยังมีระบบพัดลมคู่หรือ Dual Fan นั่นคือการที่ตู้เย็นใช้พัดลม สอง ตัวแยกกันทำงาน ตัวหนึ่งทำในช่องแช่เย็น อีกตัวหนึ่งทำในช่องแช่แข็ง ประสิทธิภาพในการทำความเย็นจึงดีกว่าตู้เย็นที่มีพัดลมเพียงตัวเดียวครับ แถมยังช่วยลดภาระคอมเพรสเซอร์ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อประหยัดพลังงานอีกด้วยแหละครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ตู้เย็นฮิตาชิมีระบบเซ็นเซอร์ ตรวจวัดอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ทั้งในช่องแช่เย็นและในช่องแช่แข็งครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เรามี ที ซี Sensor ตรวจวัดอุณหภูมิภายนอกตู้เย็น ซึ่งจะทำให้ตู้เย็นฉลาดขึ้นนั่นเองครับ โดยตู้เย็นจะสามารถรับรู้สภาพอากาศบริเวณที่กำลังทำงานอยู่ หากบริเวณนั้นมีความร้อนสูงกว่าปกติ จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเพื่อชดเชยความร้อนบริเวณโดยรอบ แต่หากบริเวณนั้นมีความเย็นกว่าปกติ จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ลดการทำงานลง ผลรวมก็คือจะทำให้อุณหภูมิภายในตู้เย็นคงที่ทำให้อาหารสดได้อย่างยาวนาน และประหยัดพลังงานในยามค่ำคืน ในเวลาที่อุณหภูมิรอบตู้ลดลง การใช้งานน้อยลง จะทำให้ตู้ลดการใช้พลังงานลง นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ประโยชน์จากการใช้งานจริง และประหยัดมากขึ้นครับ แผงควบคุมการทำงานด้วย display แบบ แอล อี ดี ระบบสัมผัส ซึ่งแผงนี้จะบอกการทำงานของตู้เย็นได้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น การควบคุมอุณหภูมิของช่องแช่แข็งและช่องแช่เย็นให้เหมาะสมกับอาหารที่เราแช่ เลือกให้ช่องแช่แข็งทำงานในโหมด Quick Freezing เมื่อต้องการแช่แข็งในช่องแช่แข็งอย่างรวดเร็วครับ เลือกให้ช่องแช่เย็นทำงานในโหมด Quick Cooling เมื่อต้องการให้ช่องแช่เย็นเย็นอย่างรวดเร็ว มีประโยชน์มากๆ เวลากลับจากข้างนอกที่อากาศร้อนเลยอยากจะแช่เครื่องดื่มเย็นๆ มาดื่มไวๆครับ ระบบ Energy Saving เพื่อให้ตู้เย็นทำงานในโหมดประหยัดพลังงานครับ ปุ่ม Child Lock ล็อกแผงควบคุม ป้องกันเด็กกดเล่น ขอบยางประตูของตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้นะครับผลิตจากวัสดุที่ป้องกัน และยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา หมดปัญหาคราบเชื้อราสีดำและกลิ่นเหม็นอับตามขอบยางประตูครับ นอกจากการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีแล้วนะครับ ภายในยังถูกดีไซน์มาให้เหมาะสมกับการใช้งานสำหรับทุกคนในครอบครัว มีพื้นที่จัดเก็บที่กว้างขวาง สามารถจัดวางของที่แช่ได้อย่างเป็นระเบียบ แม้จะใช้พื้นที่ในการติดตั้งไม่มากนะครับ เพราะประตูไม่ได้กว้าง แต่ฮิตาชิดีไซน์ให้มีพื้นที่วางขวดน้ำข้างประตูขนาดใหญ่ สามารถวางขวดน้ำขนาด สอง ลิตรได้ถึง แปด ขวดเลยครับ ช่องแช่ตรงนี้นะครับมีชื่อว่า Fresh Select ให้คุณสามารถออกแบบอุณหภูมิของช่องแช่ ให้เหมาะสมกับอาหารที่นำมาแช่ได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองครับ เพื่อเป็นการตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ เพราะว่าแต่ละบ้านมีอาหารที่ต้องนำมาแช่แตกต่างกันไปครับ เลื่อนไปทางซ้าย เพื่อให้อุณหภูมิของช่องนี้เท่ากับ ห้า องศา เหมาะสำหรับแช่ผักและผลไม้ เลื่อนไปทางขวา เพื่อให้ช่องนี้มีอุณหภูมิเท่ากับ หนึ่ง องศา เหมาะสำหรับการแช่เนื้อสัตว์ ละลายอาหารแช่แข็ง หรือต้องการให้เครื่องดื่มเย็นอย่างรวดเร็วทันใจครับ ด้านล่างสุดของช่องแช่เย็น เป็นช่องแช่ผักขนาดใหญ่ ที่ถูกออกแบบมาให้กักเก็บผักผลไม้ได้เยอะ และจัดได้อย่างเป็นระเบียบครับ เรามาดูที่ช่องแช่แข็งกันบ้างนะครับ ช่องแช่แข็งของตู้เย็นฮิตาชิทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมี สอง ชั้น ให้คุณสามารถจัดระเบียบช่องแช่แข็งนะครับได้อย่างง่ายดาย และยังมาพร้อมกับถาดทำน้ำแข็งแบบบิดหมุนปรับเลื่อนได้ ให้คุณสามารถย้ายถาดทำน้ำแข็งไปตรงไหนก็ได้ เพื่อเพิ่มอิสระในการแช่อาหารของคุณครับ ตู้เย็นฮิตาชิทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมาพร้อมแผ่นกรองขจัดกลิ่นประสิทธิภาพสูง Triple Power Filter ที่ถูกทดสอบโดยฮิตาชิแล้วว่า สามารถดักจับและกำจัดสารที่ก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้มากถึง เจ็ด ชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นจากหัวหอมและกระเทียม กลิ่นจากเนื้อปลาสด กลิ่นจากน้ำส้มสายชู และยังสามารถดักจับแบคทีเรียนะครับภายในตู้เย็นได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เพื่อสร้างกระบวนการการฆ่าเชื้อโรคที่ทรงประสิทธิภาพ สามารถลดกลิ่นและแบคทีเรียได้ภายในเวลาอันรวดเร็วครับ สำหรับบ้านใครนะครับที่มีพื้นที่จำกัด หรือว่าตกแต่งแบบ built-in แต่ว่าอยากจะมีตู้เย็นสวยๆ ที่ไม่กินพื้นที่เยอะ และยังมาพร้อมกับการดีไซน์ที่ผสมผสานกับเทคโนโลยี จนกลายเป็นความสะดวกสบายที่มีอยู่จริง จากแบรนด์คุณภาพที่คุณไว้ใจได้ ต้องตู้เย็นฮิตาชิรุ่น R W B สี่เจ็ดศูนย์ P E และ R W B สี่หนึ่งศูนย์ P E ตู้เย็น สาม ประตูที่มีช่องแช่แข็งอยู่ด้านล่างครับ
Hitachi, inspire the next.